อ่าวันนี้ test แบตก่อนส่งลูกค้า RR ลูกนี้ยี่สิบแอมป์ ไซส์ touring อันนี้ อันนี้แบตใหม่ กิ๊บกิ๊บเลย อันนี้ สิบสี่แอมป์ไซส์ Sportster อันนี้แบตรถลูกค้า สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทจนแบตหมด เอามาชาร์จให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใส่ให้ อ่า วันที่ แบตลูกนี้ยี่สิบเก้าเดือนสิบปีหกสอง สิบ สิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่หกเดือน แบตหกเดือน นี่ test ยี่สิบ อันนี้แบตหกเดือน นี่แบตหกเดือนชาร์จใหม่ๆ ตอนนี้แบตมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อย สามสิบห้า ซี ซี เอ โอห์มมี เก้าจุดสามสาม โอห์ม นี่แบตหกเดือน แรงๆเลย อาเล่แท้ๆยังมีแค่สองร้อยกว่าๆเดี๋ยว นี่มันไม่ มันเจาะไม่เต็ม เมื่อกี้ยังวัดได้สี่ร้อยกว่าอยู่เลย ใส่หน้ามันจับไม่เต็ม อ่า ที่หน้าหน้ามันจับไม่เต็ม สี่ร้อยยี่สิบแปด ซี ซี เอ อะไรวะ หกโอห์ม หก หก หรือห้าโอห์มนี่แหละ โอห์มน้อย โอห์มยิ่งน้อย แบตยิ่งดี โอห์มน้อย ซี ซี เอ เยอะ แต่ถ้าแบต โอห์มเยอะ ซี ซี เอ น้อย แบตนั้นไม่ดี อ่า ลูกนี้ ไหนวะ อ่า อันนี้แบตเก่า เก่าแล้ว เสียแล้ว นี่ ที ซี เอ ไม่เหลือเลย โอห์มทะลุไปนู่นสิบหกกว่า โวลต์มีแปดกว่า เรียบร้อยไป อยากรู้ต้องไปชาร์จดูอีกทีหนึ่ง RR นี่ ใส่ฮาร์เลย์แท้ๆเลยนี่ แรงกว่าฮาร์เลย์ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลย ขอบคุณครับ